ครับโอ้โห ตัดลงแล้วครับ เงามัน มีแต่ขี้ดินครับ ฝุ่นเยอะเลยตัดสูงหน่อย ดูบากหน้าหน้าบาก ตรงนี้คือ ไว้ควบคุมทิศทางครับ ที่เหลือไว้ ว่าจะให้ไปทางไหน เห็นไหมตรงนี้เราตัดไม่ถึงครับ มันจะดึงลงไปตามที่เรา อยากให้มันลงไปครับ ตัดตรงนู้นก่อน ตัดหลีข้างล่างก่อนดี ข้างล่างก่อนดีกว่า แต่บาร์มันยาว ไม่ได้เอาเลื่อยตัวเล็กมา ตัวใหญ่มาเลย จัดการกิ่งมันออกกันให้มันสะอาดสะอาด โอ้กิ่งไม้เยอะครับ กิ่งไม้เยอะๆแบบนี้แนะนำ แว่นตานี่ห้ามขาดเลยนะครับ เพราะว่า เกี่ยวไปปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวถ้าไม่ใส่เนี่ย อาจไม้ทิ่มตาได้ครับกิ่งมันเยอะไม้แห้ง ยิ่งกิ่งแห้งนี่ยิ่งอันตรายครับ ขาดไม่ได้ครับต้องใส่ไว้แว่นตานี่ โอเคครับครับ ลุย กับพระครับ นี่ ตัวนี้ มีดพระจากใบเลื่อยตัดเหล็กโอ้อะไรนะใบ เลื่อยตัดหินครับผมว่าใช้ดีอยู่นะยี่ห้อนี้ คมพิเศษครับโอ เคเดี๋ยวลองตัดให้ดูครับวันนี้สั่งออนไลน์มาทดลอง เคยใช้เหล็กแหนบแล้ว ก็ดีทดลอง ไปตัดหินดูครับใบเลื่อยตัดหิน เป็นยังไงบ้าง น้ำหนักพอดีมือครับทำด้ามใส่ด้วย ก็โอเคอยู่นะ ไม้ตัวนี้กำลังเหนียวครับ กำลังแห้งตายหมาดๆกับเหนียวเหนียว เหนียวมากครับตัวนี้ ถึงจะไม่แข็งแต่เหนียวครับ ไม้ ไม้ม่วงหิมพานต์ครับ มันเหนียวพันนี้ แห้งมาแข็ง ต้นมันมาเหนียว แว่นตาย ห้ามดื่มมาเลยครับกับกิ่ง ไม้พวกนี้ เร็วมากกับลูกตา แข็ง เตรียมตัวทำนาครับ ใกล้ได้ดูทำนาแล้ว จัดการ ต้นไม้ใบหญ้าที่มันอยู่ ต้นไม้ที่มันหักมันล้ม โอ้ย หลอด ไม่ได้ เหนียว เออเหนียวครับเหนียว ครับ อะไรนะ ไม่ ลุยต่อ ตัดนี้ ตัดเพลินเพลิน จบงานครับดูสิ ก็สำเร็จไปแล้วครับกับต้นนี้ อากาศเริ่มร้อนนะครับแดดเออสุดยอด แดดหน้าร้อน ปลายเดือนเมษา ตอนนี้เก็บกวดกิ่งก้าดี โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับการ ตัดไม้ ยืนต้นตาย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ